สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอวดนะ ใช้คำว่าอวดดีกว่า <laughs> อวดเมาส์นะครับ ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ของเพิ่งมาส่งเมื่อตอนบ่ายนี่เองบังเอิญก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ มาอวดให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อใครกำลังหาเมาส์บลูทูธอยู่นะครับ จะได้แบบเก็บเป็นตัวเลือกนะ โอเค แกะเลยแล้วกันเมาส์ตัวนี้เป็นของ Microsoft นะครับผม เขาชื่อว่าอะไรนะ เขาชื่อว่า Ocean Plastic Mouse Bluetooth นะครับ ก็คือเป็นเมาส์ที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลอ่ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ กล่องเป็นกระดาษนะครับ เล็กมากเลยนะครับ กล่องก็จะขนาดกระทัดรัดนะ ซึ่งถ้าใครซื้อเมาส์ที่ไม่ใช่พัสดุวัสดุแบบรีไซเคิลเนี่ย ก็น่าจะเคยเห็นอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ โชว์ตัวเมาส์นะครับอันนี้เขาก็จะมีบอกไว้เลยนะว่า Microsoft มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ยั่งยืนนะครับ ก็ว่ากันไปแต่สังเกตไหม ไอ้พวกอุปกรณ์ที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือว่ากระเป๋าอย่าง Freitag เนี่ย ขออนุญาตพาดพิง ไอ้พวกทำจากวัสดุรีไซเคิลพวกเนี้ย ราคาก็ไม่ได้ว่าถูกกว่าวัสดุใหม่เลยนะ โอ้โห แบบก็ราคาค่อนข้างแบบ เออ ก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะ เออ อ่ะ ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน เพราะยังไงซื้อมาแล้ว เดี๋ยวก็ถือว่าเรารักโลกในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ผมพยายามหาทางแกะอยู่ มันเห็นไหม ขอบกล่องมันอย่างนี้ กับปิดอย่างนี้ มันจะเปิดยังไงวะ เปิดยังไงวะ เดี๋ยว เลื่อนออก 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 มันไม่ได้อยู่แล้วเลื่อนออก เพราะมันเป็นขอบอย่างนี้นะครับ มันต้องใช้วิธี ใช้วิธี ใช้วิธีงัดเหรอ นี่เหรอ มือนี่แหละ โอเคนะครับ เปิดมาแล้ว อ่า อืม นี่นะก็กล่องเป็นลักษณะนี้ ก็ต้องงัดอ่ะ <laughs> นะครับ อ่า นะฮะ โอเค โอ้ ตัวกล่องเขาก็จะมีโลโก้ Microsoft นะฮะ ปั๊มนูนไว้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็มีโลโก้เป็น เป็นน้ำทะเลสีฟ้านะครับ อ่า บ่งบอกว่า อืม ข้างในกล่องก็จะเป็น คู่มือใช่ไหม อ่า คู่มือการจับคู่เมาส์ของคุณก็จะมีการสอน นะครับว่าใช้งานยังไง อืม กล่าวมาก็แผ่นเป็นลักษณะ กว้าง นะครับ ก็จะมี คู่มือการจับคู่นะครับ ก็มี สามภาษามั้งใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น support นะครับ อืม ภาษาอังกฤษอีกด้านหนึ่ง อ่า เป็นการ pairing นะครับ ก็จะมีคู่มือบอก เอ่อ อันนี้กดปุ่มตรงนี้ สาม วินะครับผม เปิดปิด อ๋อ pairing Bluetooth สาม วินะครับ เปิดปิด หนึ่ง วิ นะครับ คู่มือเขาก็จะแจ้งว่า การจับคู่เมาส์ของคุณนะครับ กดปุ่ม เปิดปิดจับคู่ตรงด้านล่างของเมาส์ค้างไว้ สาม วิ ไฟ แอล อี ดี จะกระพริบขณะอยู่ในโหมดการจับคู่นะครับ แล้วก็เปิดเมนูเริ่มต้นของ Windows และเลือกการตั้งค่าอุปกรณ์บลูทูธและอื่นๆ เพิ่มบลูทูธหรืออุปกรณ์อื่นๆ เลือก Microsoft Ocean Plastic Mouse นะครับ อ่า ก็เป็นคู่มือการ ใช้งานนะครับ แล้วมีอะไรอีก อันนี้เป็นคู่มือเป็นเล่มเลย อ่า ก็คงปกติ ไม่มีใครอ่านอยู่แล้ว <laughs> ก็มาดูที่ตัวเมาส์กันเลยดีกว่านะครับ คือบังเอิญผมไม่ได้ใช้ Windows ผมใช้ Mac อ่า แล้วที่เห็นคือเนี่ย เนี่ย ผมใช้ สายเป็นเมาส์ optical อยู่ เสียบสาย นี่อะไรอะ พ่วงเอา นะครับ แล้ว ไอ้เมาส์ที่ใช้เนี่ย เป็นเมาส์แบบ เมาส์ เมาส์ เมาส์โง่ๆธรรมดาธรรมดา คือเป็นเมาส์ที่แถมมาจาก กล้องวงจรปิด นะครับ คือกล้องวงจรปิดถ้าใครซื้อพวก ดี วี อาร์ อะไรพวกเนี้ย มันจะแถมเมาส์มาสำหรับใช้ ฟังก์ชันในการ ตั้งค่ากล้อง ดี วี อาร์ อะไรพวกนี้นะฮะ เอามาใช้ นะครับ ตัวผมไม่ไม่ได้มีเมาส์ หรูหรา อันนี้เป็นเมาส์ตัวแรกที่ผม เป็นเมาส์บลูทูธตัวแรกที่ผม ได้ใช้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็จะชอบแบบเมาส์มีสาย ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมานั่งภาวะพะวง นะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่า ต่อไปก็คือไอ้ปุ่มเนี้ย อย่างคู่มือเขาบอกนี่ฮะ กด สาม วิเป็นการ pairing กด หนึ่ง วิเป็นการเปิดปิดนะครับ อ่า ยังมีพลาสติกนะ ได้เป็นพลาสติกสำหรับ อ่า แกะนี่ก่อนดีกว่า อ่า เขามีถ่านให้ด้วยฮะ เป็นถ่าน Duracell โอ อี เอ็ม นะครับ not for retail อืม พอดึงออกมาปุ๊บก็จะหลุดออกมานะครับ โอเค ถ่านก้อนใหญ่นะครับ เป็นถ่าน สอง เอ นะฮะ อันนี้เป็นถ่านแถมมาเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่า เขา ใช้ได้ ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ่านแถมมาเนอะ ใช้ได้เกิน สอง เดือนก็ถือว่าคุ้มแล้ว นี่ภาษาอังกฤษก็มี not for retail sale ก็คือ อย่าไปขายนะครับ ของแถมมานะฮะ ภายใน ก็เมาส์ตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเมาส์ที่ สำหรับชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เป็นเมาส์ที่ใช้ใส่ถ่าน ที่ผมเลือกตัวนี้มาคือนอกจากราคาที่ค่อนข้าง ไม่แรงแล้วอะไม่ถึงพันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ การใช้ถ่านเนี่ยแหละ คือส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่าข้อดีของการจริงๆเนี่ย ผมว่า ใช้ถ่านหรือว่าเมาส์ที่ มีแบตอยู่ในตัวเนี่ย มันก็อาจจะดีคนละแบบก็ได้ เพราะว่า ความสะดวกอะนะ แต่ส่วนตัวผมผมมองว่าถ้าใช้ถ่านข้อดีคือข้อดีหลักๆเลยนะ ที่ผมรู้สึกเลยคือ เราสามารถใช้ได้จนเมาส์มันพังไปเลย คือตัวเมาส์เนี่ยอาจจะพังแบบเซ็นเซอร์ไม่ทำงานหรือปุ่มพังหรืออะไรคือพังไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่า แบตจะเสื่อมหรือเปล่า นะครับ พอใช้สักสองปี ปีสองปีเนี่ย ถ้าแบตเสื่อมเนี่ย ถ้าเป็นเมาส์ที่มันมีแบตแบตแบตไปในตัวนะครับ เวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ย คือโอเคเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าระหว่างแบตเสื่อมก่อนหรือว่าตัวเมาส์จะพังก่อนอันไหนจะมาก่อนนะครับแต่มีสองประเด็นแหละนะครับก็คือ ให้เรากังวลแหละเรื่องของความเสื่อมของแบตลิเธียมที่อยู่ในเมาส์หรือว่าตัวเมาส์ที่จะพังเอง อันไหนอย่างใดอย่างหนึ่งต้องมาก่อนแน่นอนนะครับแต่กรณีของเมาส์ตัวเนี้ยคืออย่างน้อยเนี่ย เราไม่ได้กังวลเรื่องแบตเสื่อมแหละนะครับเราสามารถใช้งานได้เต็มที่เลยแบตหมด ออกไปซื้อแบตนะครับแล้วเนี่ย สอง เอ มัน ง่ายๆอ่ะมันหาซื้อได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เอาไปใช้งานนอกสถานที่ถ้าแบตหมดเข้าร้านสะดวกซื้อ จบเปลี่ยน ใช้งานได้ทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นเมาส์ที่ต้องชาร์จเราก็ต้องมานั่งคอยเช็คอีก บางทีมันไม่มีให้เช็คเราก็ต้องมานั่งเดาอีกว่าเอระยะเวลาเนี้ย มันพอจะ ใช้งานได้ไหมเราต้องชาร์จ อีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้สำหรับบางคนลืมก็จะแย่หน่อยนะครับผม หรือถ้า เขาบอกเมาส์เนี่ยมันถ้าแบตหมดแล้วเราเอ่อเขาเรียกแบตลิเธียมมันหมดเนี่ย เราก็สามารถเสียบสายแล้วก็ใช้งานได้ ซึ่งผมมองว่ามันก็ มันก็ไม่สะดวกอยู่ดีใช้งานไปชาร์จไปไฟก็เข้าช้าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยแบตหมดซื้อถ่านมาใส่ใหม่จบเลย นะครับแล้วก็เรา ไม่ต้องไปนั่งกังวลว่า ระหว่างเมาส์เสียหรือ ถ่านจะเสื่อมก่อนกันอันไหนจะมาถึงก่อนนะครับ และราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับโอเคเรามาดูคุณสมบัติของ เมาส์เลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมคงไม่ไม่แพ้ให้ดูแล้วกันเพราะว่าคิดว่าถ้าซื้อไปก็ น่าจะ ใช้งานได้ตามที่ฟังคู่มือเขาแจ้งอยู่แล้วนะครับวัสดุนะครับผมดูนี้อันนี้อนุญาตขออนุญาตใส่ถ่านเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างนี้ก็ใช้ละ พอเสียบถ่านปุ๊บเห็นไหมสัญญาณดังทันทีมันก็จะให้เรา pairing กับตัว คอมพิวเตอร์ของเราทันทีนะครับผม โอเค โอเคเราปิดกัน นะครับโอเค อันนี้เป็นฝานะครับ เราก็ใช้แบบมันจะมีแง่งเห็นไหมด้านข้าง เอาแง่งสอดไปก่อนนะครับแล้วก็ นี่ก็แปะเข้าไปจบเรียบร้อยนะครับ น้ำหนักก็ ประมาณนึงนะครับไม่ได้เบาหรือว่าหนักมากนะครับถ้าเทียบกับขนาดเมาส์ที่เมาส์แถมจากตัว กล้องวงจรปิดนะครับอืม เขาจะมีความ เขาจะมีความอูมกว่านิดนึงนะครับ จะมีความอูมกว่านิดนึงนะครับถ้าเทียบกับ เมาส์กล้องวงจรปิดที่ผมใช้มาหลายปีนะครับตั้งแต่ MacBook รุ่นเครื่องเก่าผมจน ได้เครื่องใหม่มานะครับ โอเคนะครับ ขนาดของเมาส์นะครับ ถ้าเทียบกับ อืม มองเห็นไหม สีมันดำนะครับ นิดนึง ผมว่าเขาเหมาะกับมือคนเอเชียนะ ไม่ ไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกิน ถ้าเป็นมือฝรั่งอาจจะรู้สึกเมาส์มันเล็กไปนะครับ โอเค ผิว ผิวสัมผัสของเขาเนี่ย มันจะด้านเลย เนี่ยจับเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเป็น มันออกมีความ มีความเป็นพื้นด้านนะครับ ไม่ได้ผ่านการเคลือบ เคลือบสารเคลือบเงา อย่างถ้าเป็นเมาส์ตัวนี้เห็นไหมมันจะมีเงาเงานะครับ เมาส์ตัวนี้จะมีเงาเงาก็คือแบบเป็นเคลือบสารเงามานะครับ อันนี้ก็คือปราศจาก ปราศจากสารใดๆเลยนะครับผม เป็นพลาสติก รีไซเคิลเพียวๆนะครับ ก็จะมีความสากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสกอร์ เสียงสกอร์กัน เสียงสกอร์นะครับ อืม ก็ไม่ดังมากนะ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ อืม ถ้าเทียบกับตัวเมาส์ เมาส์แถมมา เห็นไหม <laughs> พอเทียบอย่างนี้แล้วต่างกันจริงๆ เห็นไหม นี่คือเมาส์ เมาส์ก๊อกแก๊กนะครับ เสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับ ถ้าเมาส์แบบ เมาส์ของ Microsoft ก็ออกแนวทุ้มๆ ลึกๆหน่อย <laughs> มันจะเปรียบเทียบไงนะครับ เสียงคลิกก็นะครับ ถ้าเทียบกับเสียงของเมาส์ เมาส์ทั่วๆไปนะครับ นะครับ เสียงคลิกก็นิดนึง ต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเบากว่านิดนึงนะครับ โอเค โดยรวมของเมาส์ Microsoft รุ่น Microsoft Ocean Plastic นะครับผม ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเมาส์บลูทูธนะครับ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะใช้วัสดุเป็นพัสดุ วัสดุที่รีไซเคิลมาจากมหาสมุทรท้องทะเลนะครับ เอามาทำรีไซเคิลแล้วก็เอามาทำเป็นเมาส์เนี่ย ก็เป็นการช่วยโลกได้ในระดับหนึ่งนะ ก็สนใจก็ลองหามา ซื้อเป็นเจ้าของซื้อไปใช้ดูนะครับ เมาส์ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อมีท่านไหนที่สนใจอยากซื้อเมาส์ตัวนี้มาใช้นะครับ เป็นเมาส์ที่เอ่อเป็นเมาส์รักโลกแล้วกัน เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> เรียกเปรียบเทียบยังไงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะ สวัสดีครับ